เมียฉันเล่นไปแล้ว
เออ
อุ้ยขากูสั่นจริงๆเว้ย
<laughs>
เอาลงแม่
เอา
เอาลงแม่เออเออกูบอกว่าเอาลง
โอ้ โอ้ย หาความเมื่อยขึ้นไปยังเนาะ
เออ โอ้ยเนาะเหอะ กูสิเปลี่ยนใหม่ซะดอกกูบอกบอสก่อน
เอา โอ้
สวัสดีจ้า
ครับ
พี่ดำค่ะ
ไพ่ก่อ
เมียอันเออผัว ผัวผัวคุณชินจัง
พวกคุณที่จังมาเนี่ยเอาผัวผัวจังไหนก็เอาเดี๋ยว
เออ เอา เออ
เฮ้ย โอ้ยกับอยู่บอกน้ำกูก่อนเนาะหาขวมันก็จะเป็นลงไปไว้ว่าให้
เออ
ขึ้นมาก่อน โอ้ยสมกับมันจะเป็นผัวกับเมียกันอยู่ดอกเออโอ้ย
เอา
อุ้ย
อันนี้หมู่บ้านอะไรนี่
เอ้ยอำเภอน้ำสมตัวเนี่ย
ว่าน้ำสม
เออ
วายหมอเจี๊ยบเมียเก่าฉันอยู่นี่ตัว
ว่า สติ
เอาฉันขึ้นมาไกลแทละบัดเนี่ย
โอ้ยมาอย่างเอาคือว่าจังสีเป็นคนทางไหนเดี๋ยวนี้
ฉันเป็นคนโคราชตัว
คนโคราช
ใช่
อำเภอทางไหน
เป็นคนห้วยแถลง
เอียงก็
เป็นคนห้วยแถลง
อุ้ยกินปากหอมหอมเจ้าใส่เอียงเนี่ย
ใช่ฟินเด่นค่ะ
เตี้ยเจ้าจะครูเบาขออยู่ทางไหน
แมน อยู่ทางไหน
สกลนคร
ฉันจะพูดอะไรให้ฟังฉันน่ะอยู่ภาคสามแต่ว่าฉันมาสอบตำรวจ
บ่ เออ
เออก็เลยเด้งมาทางนี้ก็เลยได้เมียฝั่งนี้สนอกวะแต่ว่าบ้านเมียน้อยกับบ้านเมียใหญ่มันอยู่คนละบ้านกัน
เอา
เอาอันนี้กับเมียน้อยฉันตัวนี้
ว้า
เห็นนู้ฉันทำการบ้านบ่อยหลายนี่ตูดฉันใหญ่เลยเห็นไหม
คือว่า <laughs> คนจากไหนคือว่าพื้เป็ดแม่ใครแท้
อะไรนี่ขอเบอร์ได้ไหมนี่
ฮะ
รู้ไหมว่าเป็นตำรวจนี่มันต้องมีเมียหลายเด้
บ่
โดยเฉพาะว่างน้ำสมนี่เมียฉันเราหาคน
โอ้ เนี่ยเจ้าคือหลายแท้พี่
หอมอยู่
โอ้ เขาให้เอาใส่หูดังไม่ได้เอาใส่หูดัก
หอ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้ย
แกดมใหม่กันนะ โอ้พอเธอฉันจะจำบทไม่ได้เว้ย
<laughs>
เออ ฉันน่ะได้เมียแถวนี้
โอ้ย ครับ
ไอ้ชินจังมันไปอยู่อันไต้หวันแล้ว
เออ บ่
ฉันอะไรมันล่ะที่นี่มันก็เลยให้ฉันมาเฝ้าร้านแทน
ฟอล้านหยังล่ะ
ร้านขายโลงศพ
เอา เฮ็ดจังไหนที่เนี่ย
อืมฉันก็เลยกุ้มอกกุ้มใจอยู่โอ๊ยทำไมร้านขาขามันมาเปิดนี่ทำไมมันขายดิบขายดีแท้
เอา
เออคนหลังเขาหลังเขาโอ๊ยมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงพร้อมเว้ย
ว้ายเขาเปิดร้านหยังล่ะพี่
เซเว่นอีเลเว่น
โอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่นผู้ใดเขากับเขาแล้วเนาะเออแต่แต่เล็กน้อยปสามปสี่ก็หูจักเขาแล้วได้เซเว่นก็เลยเออแต่เจ้าเปิดร้านหยังล่ะ
อืม เออ ขายโลงศพ
โอ้ย ไม่ใช่คนเขาร้านสิซื้อไปจังไหน
เอาฉันก็อยากให้คนขอร้านนี่ฉันต้องหาวิธีไหนแกช่วยฉันเดินไป
ห่วยมันบ่ยากได้ล่ะขันอยากให้คนเขาร้านก็เลย
ทำยังไง
ห่วยกระบูซ่าของน้ำข่อยซะแล้ว
โอ้แกมีเหรอ
มี
โอ้ยเมียฉันมันบ่นอยู่ว่าโอ้ยทำไมลูกค้าเข้าไม่ดีไม่ดีเนี่ย
อ่า
เออ
จะต้องบูชานางกวักกับกุมารทองน้ำข่อยคนจังเสลังเขาไหลนางกวักโอ้ยกวักเงินกวักทองกวักจังไดกัน เขาลังลายลายคือจังเป็ดหน่อยนี่
เหรอ
เออ
กี่บาทล่ะเช่าบูชานะมันกี่บาท
โอ้ย ปกติข่อยก็คิดราคากันเองเออถ้าเป็นผู้อื่นข่อยคิด
เท่าไหร่
สองหมื่น
เออ
อันนี้เฮาคนกันเอง
เออ
เอาน้ำสองแสนหา
เอากูขอไปคนอื่นได้ไหม
เอา <laughs> เอา
กูไม่อยากไปคนนี้แล้ววะ
ก็สั่นเอาราคาว่ากันถือกัน
เออ
เอาจักหาหมื่นซะเนาะ
โอ้ยกูจะไปหาเงินกันไหนเนี่ยเมียกูทุกวันนี้ก็ไปเล่นไฮโลเอาเงินกูไปหมดละ
เอา
เงินไปเล่นไฮโลโอ้ยพี่น้องหมอเจี๊ยบน่ะเมียเก่าแต่เขาไม่รู้ได้ว่าเขาเป็นเมียปัจจุบันฉันน่ะ
เอา
เขาชวนกันไปเล่นไฮโลว่าเงินหมดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คือว่าสิรินไฮโลเจ้าคือเป็นตำรวจเจ้าคือมาจับเมียเจ้าสนะ
เอาจะจับยังไงฉันก็ไปเคลียร์อยู่สองสามวันอยู่สภไหนเขาก็มาจับเมียฉัน
เอา
มาจับเมียฉันนะโอ้ยแกเอ้ยฉันน่ะขายขี้หนาไป
เอา
ก็เลยว่าโอ้กูจะย้ายไปอยู่ภาคอื่นแล้วเหรอ
ไปอยู่ภาคไหน
ไปอยู่ภาคสาม
เอา
กลับบ้านคืนแล้ว
เออ โอ้ย
เออข้าฉันฉันไปเตรียมเงินก่อนเด้อ
ครับครับครับ
เออโอ้ยหาหมื่นหามึงเอ้ยเมียกูก็เอาเงินไปเล่นไฮโลกูจะเอาไปไหน
เดี๋ยวข่อยสิเตรียมนั่นเดี๋ยวข่อยสิเตรียมของไว้ทาดอก โอ้ย
เจอเธอครั้งแร
เอาเงินไผว่าเศร้าบาท
ก อายแอบมองใต้กระโปรงเหตุให้อายหลง
เงินไผน้อเศร้าบาท
รักเจ้าตั้งแต่วันนั้น หรือฟ้าลิขิตให้สองเฮานั้นได้เจอกัน ให้สองเฮานั้น กันแล้วก็จากลาโอ้ย
เป็นยังอีก
ผัวที่ฉันก็มารอให้
ห่วยมึงคือนอนเพลงมวนเถอะมะ
ฮะ
มึงคือนอนเพลงมวนแท้
ฮะ
มึงคือร้องเพลงมวนแท้
โอ้
เอา
ธรรมดาล่ะเนาะโอ้ยตีมการแต่งตัวบ่แพ้ไผออกไผ
ห่วย มึงสิพาอุ้มไปใส่มันนี่
ฮะ
มึงสิพาอุ้มไปใส่
ฮะ
โอ้กูเมื่อย มึงสิพาอุ้มไปใส่มันนี่
โอ้
ตายมึงบักจองจอง
ขอดีสันตัวเมื่อนี่มองกูขี่ม้านี่แหม่ผัวจ๋า เมียขี่ม้าบ่หันนี่
หัวอุ้มเป็นหัวมันจะถึงแบบฮะ
เออ ฮะบ่
โอ้
บ่แม่นบ่
ในเลียง
ในเหลียงในเหลียง
กูลืมเท้า
กูเห็นลานท้องเปิดไม้เหลี่ยมภาพภาพ
งานทวง
เออ
มันถือมาอย่างละนั่นน่ะ
อัง ลานชิ้นจังหีบท้อง
โอ้ย มันมาเมียนเนี่ยเอาเงิน
แมนมึงอย่ามาเตอะ
เอาเงินนี่เนี่ยมันสิไหน
โอ้ โอ้ สาธุเด้อให้บ่คบกันให้มันโตนข้างเดียวเด้อนมนั่นเด้อ
โอ้ โอ้
เอาเงินนะ
อันคุณพี่เสียดำ
เอาตั้งใจละพร
หัวมันต้องเป็นบนหรอก
บ่มีรางวัลข้างเคียงบ่ครับ
ยามบนน้ำไอ้แม่ที่นี่หมานแท้เลยมา
โอ้ย
นี่ย่างบ่ มึงก็ย่างผู้เดียวซะติ
เฮ้ย
กูจีพามึงไปปล้นมานี่กูเหลียวเห็นมันว่าแมนลานี่มันเหลี่ยมภาพภาพเป็นหีบเหลี่ยมทองงามอาราม
มึงเนียนไอ้เหนือมันมามานานท่วง
ฮะ
มึงเนียนไอ้เหนือมันมามานานท่วง
ฮะ
โอ้มึงเข้าเรียนเนาะ
ไอ้หยังเกาะ
มึงเนียใจเหรอมันบอกว่าลานทอง
ว้า
กูแน่ใจ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยรางวัลเลขท้ายสามตัวออก
ห่วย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 
ว่าได้อีกวะนี่
ค่อยแล้ว โอ้ขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่คนสวยครับให้มาหนึ่งร้อยบาทในขึ้นหนึ่งร้อยล้านได้ใหญ่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเออคุณพระคุ้มเจ้าคุณคล้องไปใส่มาใส่กะให้คุณพระดูแลเออผู้ใดพระท่านละให้กะดูแลเจ้าของเอาก่อนเด้อช่วงนี้เด้อ
ที่กูเหรอไป
เออเอาต่อ
กูตอนเหรอดิ
เออ
เออ
มาใช่อ่ะ
เออกูก็วางสั่นละกูเลยลืมบทบัดเนี่ย หอดใจ
มันมีแพ้เป็นหมดนานท่วมมั้
เออนั่นล่ะกูเห็นท้องนั่นน่ะบอกเหลี่ยมภาพภาพมามาไม่ต้องเบาดูมานำกูมา
โอ้
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณพี่ไมเคิลแจ็คสัน
แจ็คสันพอมึงดิ
เอา
มึงอยู่ซื่อ
เอา
ปืนบอกนี่
ยัดอิน มันยัดอิน
ฮะ
มันสวยยิ้มนะ มียัดอินเห็นขาด
ฮะ เอียงก่อ
เออเนี่ยไหม
เอา โอ้ย
ยอมมือเหือน
เอียงก่อ
ยอมมือเหือน
ว้าวดีๆมาเว้ย
เอาแม่มึงนี่เป็นน้ำกันเบิดบัน
มันจะมาท่าน
อ่ะ
มันนโน่เห็นเทียมแถมมันมันถึงมายามนึม
เออ ก่อนนั่งลงก่อนสวยกู
เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนกูเป็นหยัง
มึงกูไปหนาไป
เป็นนางกวักเป็นนางกวักโอ้ยสวยกูก่อนเร็วๆกูอุตส่าห์ต้มตัวมัน
หลานยายอ่อนนี่กูจะไปแวะอีกจักทีไปกูไปยืมเงินมาก่อนเมียกูไม่ให้เว้ย
เอา
อันไหนไรล่ะนี่
มาแล้วเหรอคุณพี่
ได้แล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
ไหนล่ะกุมารทองฉันน่ะเอามาดูด้วย
นุ่นกุมารทองนี่นางกวัก
โอ้
เออ
อันนี้นางกวักนี่
แมนเห็นบ่นี่นางกวักไว้นางกวักรุ่นไม่มีเงินในมือพ่อเห็นบ่นี่สี่สิบบาท
โอ
เออ้
ย
แล้วก็น้ำหมักนี่อีกนี่เสร็จละ
อัน อันนี้นางกวักโอ้กูนึกว่าไม่เคิลแจ็คสันตอนตายไป
เออเห็นบ่นี่เอื้อนเงินเอื้อนทองนี่กูได้กำไรอีกสองร้อย
โอ้อันนี้อะไรนี่
อันนี้กุมารทองครับ
เดี๋ยวอันไหนกุมารทองอันไหนนางกวัก
อันนี้กุมารอันนี้นางกวัก
เออกูสับสนเองกูขอโทษ อันนี้กุมารทอง
ครับ
ว่ากุมารทองนู่นนี่ลูกค้าจะไปวิ่งหนีกูนี้
โอ้ บวิ่งหนีดอกเบื้องจากหน้าจากตาแล้ว
มึงรู้หนาด้วยนะ
เนี่ยผ้ากูหัว
อย่ามาทีละ
จูจะหัวกันเองไหมล่ะ
โอ้ยมึง โอ้กุมารทองอะไรหนาในหลุมเยอะแท้ เขาลงอัน
ขอขออภัยหลายๆครับอันตอนเพิ่นขนส่งมาเพิ่นเฮ็ดหนามันขูดกับพื้นตัว
เออแวะเขาลงมานั่นเคไอเอ็มดาเด้อเออหนาเป็นอย่างงี้โอ้กูกลัวไว้กูจะเอาดีไหมฮะ
เออ เอาเนี่ยเอาเนี่ยนี่มาเบิ่งนางกวักพี่สรรพคุณหลายหลายอิทธิฤทธิ์เยอะเยอะ
เออ เป็นยังไงล่ะ
เออ นางกวักรุ่นแบบอัตโนมัติกดได้สามระดับ
เออ
เออ
อันไหนชาทิชุ
อ่ะกดระดับที่หนึ่ง นี่เห็นบ่
อ่ะ ไหนระดับที่สองน่ะ
ระดับที่สอง
ว่าขี่คดกูละช่างขี่คดไว้ อะไรระดับสามเนี่ย
ระดับที่สาม
โอ้กูว่าพอละเหอะ
ฮะ
กูสงสารเว้ยมอนิเตอร์มันเป็นยังไงนี่
เอา ไปยังโอ้ย มีบานี่ร่างกอกกู
อ๋ออันนี้เป็นระบบปิดแบบใหม่
โอ้ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวลองระบบเปิดแบบใหม่ดู
จังไหนโอ้ย มีมึง
ระดับระดับสอง
เออโอ้ มีบ่ตายกับข้างเหลืองเด้อบานนี่ เดี๋ยว
ระดับสาม
กูยานอีนังกวักลูกขึ้นเตะปากอีตำรวจอยู่
กูไม่เล่นอีกจักทีเด้อ
มึงมึงแพ้มึงอุ้มมันยัง
เอาซะก่อนเอาซะก่อนปิดไว้ซะก่อนเออเดี๋ยวนั่งกวักข่อยมันสิเสื่อมสภาพ
เออ โอ้
เออ
โอ้ยฉันฉันอยากรู้ว่ามันมีอิทธิพลอะไรนักหนานะฉันอยากทดสอบไหมฉันทดสอบได้ไหม
โอ้ย อิทธิฤทธิ์ล่ำเลือดครับกวักเงินกวักทองจากหน้าเวทีเนี่ยกวักได้เห็นว่ามือนี่กวักคนเขามาเบิ่งกันยังกวัก
ฉันไม่เชื่อ
คันบ่เสื้อเจ้าสีเฮ็ดจังไหนเอา
เมียฉันเตรียมของไว้ให้
ไผอีชินจังนะเตี่ย
เออมันไปเราไปไต้หวันไปหาผัวไต้หวันเรา
โอ้ เอา
ฉันมีของ
อันไหนล่ะพี่
ฉันอยากจะทดลอง
อ่าโอ้ย มี
โอ้มือกองรับนี่เฮ้ย เอาไหมเราขาว เอาไหมเอาใหม่เด้อแกมองใหม่เด้อ
เออ
เดี๋ยวฉันดูดปากเลย
โอ้ย ว่ามันเป็นตะขี้เดียดแท้โอ้ เออ
โอ้กูไม่เล่นก็ได้ เราต้องพิสูจน์เนี่ยคุณอำอุ่น
ครับ
เออ
โอ้ หาอย่างน้อบาดเนี่ย
โอ้นี่แหละกูพอแล้ว
เออ
สงสัยจะเป็นอันนี้เมียกูสั่งเสียไว้อะไรนี่อยากโดนกับพวกนี้
อีหยังล่ะ ว้าย
อะไรผมเป็นตำรวจเนี่ย
ว้าย
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ลองเพลงนะครับ
เนี่ยมึงจะหนีมึงจะเข้าดิ ท่องไว้เงินหาหมื่นเงินหาหมื่น
โอ้จะข่าวเด้อเดี๋ยวจะรีบให้เด้อ
จะเฝ้าไปอุ้ย เงินหาหมื่นได้มึงจะเฝ้าไป
นางเอ้ย เอาเพลงอะไร
เดี๋ยวสิปั่นคนละสองพันหา อยู่ซื่อๆ แบ่งเครื่องกัน
มัดโซ จะไว้สำนี ลา ไปฟ้าให้เขาแพ้
โอ้
แกโอเคไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออฉันนี่แล้วถ้าฉันเขาจะด่าฉันเราเขาคัดเวลามา นี่เมียฉันเตรียมไว้ให้นี่มึง
บท เออโอ้
กูจะรู้ว่าอิทธิพลมึงเยอะขนาดไหนนี่
สัมพอดากมันออกแล้วมันลองไปฝ่าดูนี่เอง ดากสวดออกสวดออก
กูเอาอันนี้ออกก่อนนะมันใหม่
เออ โอ้ย วาย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย ไม่เป็นอะไรจริงๆเว้ย
ไม่เป็นอะไรเลยนี่
เออมึงหนูหามันเดิมมันยังอยู่เหมือนเดิมไหมน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
ฮะโอ้
โอ้ย
อัศจรรย์มาก
ปาดอัศจรรย์เหลือเกิน
กูเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นอันกุมารทองตัวใหญ่พันนี้เลย
เออยี่หลี
กูเห็นแต่อีแขนนะกูทดสอบรอบสองก่อน
เออยังบอกว่าอยู่เตี่ย
บอฉันรู้สึกว่ารอบแรกมันยังไงยังไงไม่รู้มันต้องมีรอบสอง
ผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมัก หัวใจมัก เอาบ้านนี่คือมักสี่ มักมวนในที่ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ ลูกหลานชาวเมืองอุดรได้นี่ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวอุดรธานี นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ที่ปากประแดกที่สุดในเมืองอุดรธานี และผู้ที่มีดราม่าแม่งทั้งปีทั้งชาติ ขอบคุณครับผม ทายขึ้นมาให้หลานเนี่ยเด้อทายขึ้นมาให้หลานเนี่ยมือนี้มาสวัสดีพี่น้องทางอำเภอนำสม สวัสดีไปยังเจ้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับผมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทีมงานนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ทางอำเภอนำสมเด้อผู้ใหญ่บ้านอบตนายกสสสวัสดีทุกท่านที่อยู่ในงานนี้นะครับผมมือนี้มีความยินดีปีดาอย่างไร มาอันหาพี่น้องทางน้ำสมนี่เทื่อที่ใดละเทื่อที่สองเทื่อที่สาม หลายเทื่อแล้วมาบัดได้ ฆ่ากันบัดนั้นน้ำสมนี่ก็ได้ มือนี่ขากันบ้าง มันอยู่ไกลโรงพักอยู่เนี่ย คอยเตรียมไว้แล้วครับบอกว่าอันบอกพ่วงกับพเราว่าอันเอารถมาจอดนี่รถละไม่ต้องจอดไม่ต้องเอาเอาลากเข้าไปเลยในหุ้นนี่แหละใกล้ๆนี่แหละคามไปนี่ละมองฮ่องกงเขานี่ละ ยาดมฟินแห้งหอมบ่ใหญ่ ขอบคุณนะครับขอบคุณเด้อบหอดบ่ถึงผู้ใดขออภัยน้ำแน่มือนี้นะครับผมบอกเลยว่าเย่าๆไปเรื่อยพี่น้องครับผมกับการจวดจัดฟาดบึมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมีทุกรูปแบบสตริงอินดี้วาไรตี้หมอลำหูอยู่ดอกบ้านนี่เพิ่นมักมวนมีทุกอย่างบ่ต้องฟ้าวพี่น้องค่อยๆเด้งค่อยๆยาวค่อยๆเจ้าค่อยๆเดาเฮาพี่น้องมือนี้จังไดก็ได้ฟังหมอลำแบบทุกรูปแบบมือนี้คุณแม่ดอกลักดวงมาล่าน้องโอ้ยซีแก้มน้องอยู่หลอกอยู่ลีพระเอกหน่อยพระเอกใหญ่เฮากวางอาญะอยู่หลังห้านพี่น้อง มือนี้ขออภัยนิดนึงเด้อตั้งไว้ที่ซานะครับผมบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะเออขัดข้องนิดหน่อยแต่พี่น้องก็ออกมาพอดีล่ะพอดีพี่น้องออกมาจากบ้านพอดี เพื่อนได้ยินเสียงลำโพงมาลืมบึ้มบั่มพื้นอืมได้ยินข่าวว่าทางน้ำสวมหีเขี้ยวอีพีพีแม่นี่ดีบอง กะซีแมนอยู่ดอกหันไปก็มิแต่ยังซี่เว้ย ห้องอยู่กากกากอยู่สร้างบยานไฟดูดแตะน้อยอยู่ข้างหน้านี่ก็ได้ ระวังสายไฟเนี่ย เออ ไฟดูดแต่ไปขึ้นไปดูดหำเพื่อนเนี่ย เป็นห่วงเป็นห่วงน้องเป็นห่วงพี่คุณน้องคุณน้องเป็นห่วงคุณพี่ทายขึ้นมาให้ข่อยเนี่ยจะข่อยเสียวมือได้ไทย จ้างไม่มาใส่ผู้นั้นผู้นี้ถ่ายรูปดีดี เฮ้ย บางที่ก็ต้องดูเลยศิลปินกำลังเบากำลังปิดสนทนาภาคคุยอยู่ เอาบักทั่วก่อน กินรถตดบนนี่ทั่วลั่นนี่ โซ่เฟือสีได้อีกแหละบักพยานพี่เลี้ยนตดอยู่บนทางทางหมู่บ้านก่อนไปเรียนอยู่เรื่องนกท่ายโสธรพี่น้องบักทั่วจังสีละสองถุงกินอยู่เบิดขึ้นโตดแต่ว่าหอดอุดร โซ่เฟือกันมาเศร้าสเตะบักทั่วเด้อพนาพันมาแต่มือในสี่ร้อยกินอยู่ย่านเพิ่นเสียใจ หอมบ่พี่พี่เชนเตอร์ยาดมฟินแห้งสวยบ่ ผู้ใดจะได้ยาดมไปซื้อทางเข่าพอเด้อตอนนี้อ่างคักอ่างแน่ สร้างมากะขายน้ำมือนี่นอกคนมันแห้งแออัดอยู่ตดเช็คกันบัดนี้เอ้ย เป็นแต่ฟังคักซักกินตดบัดนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมเอ้าขออนุญาตหนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะครับผมให้คนอกหักวันนี้ที่มาดูคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะฮะ อันนี้บัตรนั่งอันนั้นบัตรยืนข้างหลังบัตรเต้น ขอบคุณเด้อ อีแม่ไทยขึ้นมาให้ลาเด้อลาไทยบ่ได้ทั้งรองทั้งไทย